ก็ไม่ให้ไปเลียแผลที่ท้องนะคะที่ทำการผ่าตัดแผลของไอวี่เนี่ยก็จะทากาวไว้เฉยๆที่การรับเลี้ยงหมาที่นี่นะคะต้องทำยังไงน้องเห็นแล้วค่ะพ่อไอวี่นะคะเป็น
ค่ะ
Retriever นะคะยังหนุ่มยังหล่อหุ่นดีน่ารักสุดๆคุณอยากให้เราทำความสะอาดหูให้น้องหมาไหมก็จะจ่ายเงินเพิ่มสี่สิบห้าดอล
คุณเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทั่วโลกทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีหรือเปล่าวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับแม่น้อง AND TWIN อย่างเช่นเคยค่ะคลิปในวันนี้ของเรานะคะก็จะพูดถึงน้องไอวี่ค่ะว่าทำไมถึงใส่หมวกกันน็อกอย่างนี้นะคะเป็นอะไรนะคะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็น้องไอวี่เนี่ยคนชอบถามมาบ่อยเลยค่ะว่าเป็นหมาสายพันธุ์อะไรนะคะคลิปในวันนี้เราก็เลยจะมาแบบว่าไอวี่ไอวี่เลยค่ะแม่น้องจะพูดถึงว่าวิธีการรับเลี้ยงหมาที่นี่นะคะต้องทำยังไง มีกี่ช่องทางนะคะแล้วก็แม่น้องซื้อน้องไอวี่มาราคาเท่าไหร่นะคะวิธีการทำหมันน้องหมาที่อเมริกานะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วคลิปของเราในวันนี้นะคะก็สนับสนุนโดยฟินคายโตค่ะบำรุงพืชทุกระยะนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็ลองซื้อไปใช้ได้ค่ะเหมาะกับพืชทุกอย่างนะคะเขาขายส่งขายปลีกนะคะและตอนนี้ก็รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยค่ะแม่น้องจะทิ้งคลิปไว้ที่หน้าจอนะคะเบอร์โทรติดต่อค่ะแล้วก็ลิงก์ข้างล่างนี่นะคะสนใจก็ จัดเลยค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องน้องหมากันต่อเลยค่ะ ยี่ห้อของน้องไอวี่นะคะก็คือ Golden Doodle Retriever ค่ะคุณแม่นะคะเป็น Golden Doodle แล้วพ่อก็เป็น Retriever ค่ะ แล้ววิธีการรับเลี้ยงน้องหมาที่อเมริกานี่นะคะก็มีอยู่สองอย่างค่ะก็คือได้มาแบบฟรีๆนะคะตาม shelter ทั่วไปค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อค่ะแล้วทีนี้นะคะแม่น้องก็จะมาพูดถึง shelter ก่อนค่ะว่ามีกี่ประเภทนะคะ shelter จริงๆก็มีอยู่สองประเภทนะคะก็คือ
Cute Shelter แล้วก็ shelter ปกติค่ะ
shelter ปกติเนี่ยก็คือแบบว่ามีน้องหมาที่ไหนก็แล้วแต่นะคะน้องหมาเร่ร่อนน้องหมาหลงทางนะคะหรือไม่บางทีแบบว่าเจ้าของเขาเนี่ยจะย้ายที่อยู่อาศัยนะคะไม่สามารถเอาน้องหมาไปได้ก็เลยต้องเอามาไว้ที่ shelter เนี่ยค่ะและทีนี้ถ้าคุณอยากรับเลี้ยงน้องหมาจาก shelter นะคะคุณก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะคุณก็เดินเข้าไปนะคะแล้วก็บอกเขาแล้วก็ดูหมาที่คุณอยากได้นะคะแล้วคุณก็จะได้น้องหมานั้นมา
หรือไม่นะคะคุณก็ลองเอามาเลี้ยงก่อนที่บ้านสักอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะว่าเข้ากันได้ไหมถ้าไม่ชอบก็เอาไปคืนเขาได้ค่ะ
แต่เขาก็ต้องถามประวัติคุณด้วยนะคะว่าคุณเป็นใครมาจากไหนอาชีพอะไร อพาร์ตเมนต์อยู่ยังไง มีความสามารถที่จะเอาน้องหมาไปรับเลี้ยงได้หรือเปล่านะคะ เขาก็จะถามคุณอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณจะบริจาคหรือคุณจะเอาไปฟรีๆก็ได้ค่ะ ส่วนเรื่องบริจาคนะคะ จะ ห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ ร้อย ดอลลาร์นะคะ ก็เรื่องของคุณเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็น shelter ที่คุณสามารถได้น้องหมา แต่น้องหมาในนั้นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่น้องหมาเด็กๆนะคะ แล้วก็น้องหมาแก่ๆวัยกลางคนอะไรมีหมดเลยค่ะ แล้วส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ คิว
Cute Shelter
เนี่ยก็เป็นที่ว่าเวลามีน้องหมาเร่ร่อนไปอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ
ห้าถึงหก ปีค่ะ
ถ้าไม่มีคนมารับเลี้ยงไปนะคะ เขาก็จะฉีดยาให้หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันที่ว่าไม่ให้หมาล้นบ้านล้นที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็มีไม่พอสำหรับหมาเร่ร่อนค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ หมาตัวที่โชคดีที่สุด ในโลกเลยที่เป็นข่าวโด่งดังนะคะ ก็คือน้องหมาของคุณเมแกนนะคะ ที่เป็นภรรยาของเจ้าชายแฮร์รี่นะคะ ก็คือหมาตัวนั้นน่ะอีกวันหนึ่งจะโดนฆ่าแล้ว และทีนี้เมแกนนะเขาก็เห็นในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เขาก็เลยไปรับเลี้ยงค่ะ แต่อันนั้นมันอยู่ที่แคนาดานะคะ น้องหมาตัวนั้นก็เลยรอดตายค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ น้องหมาก็ได้ไปอยู่ในวังที่อังกฤษนะคะ ที่คนฮือฮากัน แต่เรื่องนี้มันเกิดมาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่อังกฤษนะคะ แต่ตอนนี้คุณเมแกนกับเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่อเมริกาแล้วค่ะ หมาตัวนั้นก็เลยเป็นที่กล่าวขวัญนะคะ เพราะเกือบเดสมอลเล่โดนฉีดยาไปแล้วค่ะ แต่รอดชีวิตมาได้นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ Cute Shelter นะคะ หรือไม่บางทีนะคะ เกือบจะโดนฆ่าแล้วค่ะ แต่ shelter ปกติได้ข่าวนะคะ ก็เลยขออนุญาตย้ายไปอยู่ที่ shelter ปกติก็มีนะคะ จริงๆเลยนะคะ แม่น้องอยากได้น้องหมาจากตาม shelter อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าน้องหมาพวกนั้นเขาไม่มีเจ้าของเขาน่าสงสารมากเลยค่ะ แต่ทีนี้พี่ลี่กับลูกๆนะคะเขาอยากได้น้องหมาแบบพันธุ์ที่เขาชอบ แล้วก็เป็นหมาเด็กแล้วก็จะได้เติบโตไปกับลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยไม่ไม่ไม่เลือกทางเลือกนั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คุณสามารถรับเลี้ยงน้องหมาได้ก็คือตามฟาร์มต่างๆที่เขาเพาะพันธุ์ขายนะคะ หรือไม่ก็ตามอินเทอร์เน็ต แต่อินเทอร์เน็ตนี่มันก็ต้องมาจากฟาร์มมาแหละค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะส่วนไอวี่นะคะ เราได้มาจากฟาร์มค่ะ ฟาร์มที่ไหนนะคะ มาเริ่มประวัติไอวี่เลยนะคะ เหตุการณ์เนี่ยต้องย้อนเล่าไปนะคะ เมื่อประมาณเกือบสองปีที่แล้วค่ะ ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดใหม่ๆนะคะ เด็กต้องเรียนออนไลน์ที่บ้าน และพี่ลี่ก็ต้องทำงานที่บ้านนะคะ แล้วเขาก็เลยกลัวที่ลูกๆจะเบื่อนะคะ เพราะไปเล่นข้างนอกไม่ได้ ก็เลยคิดแผนจะมารับเลี้ยงน้องหมานะคะ ทีนี้เขาก็มาขออนุญาตแม่น้องค่ะ แม่น้องก็จริงๆใจจริงเลยก็ไม่ได้รักน้องหมาเท่าไหร่นะคะ คือไม่ได้เกลียดแต่ไม่ได้รักมากไม่ได้อยากเลี้ยงนะคะ เพราะว่ามองว่ามันยุ่งยาก เพราะหมาที่เนี่ยนะคะ มันไม่เหมือนหมาที่เมืองไทยก็คือว่าคุณต้องให้อยู่ในบ้านพาไปเดินวันละสองรอบสามรอบนะคะ แเช็ดฉี่เช็ดอึนะคะ แล้วก็ฉีดวัคซีนหาหมออะไรเหมือนดูแลเด็กเล็กๆหนึ่งคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็เลยต้องคิดนานหน่อยนะคะ
และทีนี้
สามพ่อลูกนะคะ เขาก็มีแผนกันค่ะ เขาก็ดูแต่เว็บไซต์น้องหมาทุกวันนะคะ แล้วก็มาโชว์แม่น้องทุกวัน แม่น้องก็มองไปมองมานะคะ แม่น้องก็เลยตกหลุมพรางค่ะ ก็วันนั้นอาจจะเป็นแบบว่าราหูอมจันทร์ยังไงชอบกลนะคะ ก็เลยแบบ say yes ไปเลยว่า เออก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สงสารลูกเห็นเขาอยู่บ้านนะคะ เขาเบื่อ แต่ที่ต้องขอแม่น้องนานเนี่ย เพราะแม่น้องรู้ว่าในอนาคตเนี่ยลาที่พี่ลี่นะคะ เขากลับไปทำงานแล้ว หรือว่าพี่ฟินพี่คายกลับไปโรงเรียนได้แล้วเนี่ย ไอวี่เนี่ยจะต้องอยู่ในครอบครองของแม่น้องตลอดเลย แม่น้องต้องดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็เลยคิดนานหน่อยนะคะ และทีนี้พอแม่น้องตกลงเสร็จปุ๊บ พี่ลี่เขาก็ติดต่อเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งเอเจนต์แล้วก็เว็บไซต์ แต่ที่เขาเลือกเว็บไซต์นี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นหมาฟาร์มค่ะ พี่ลี่เขาจะไม่ชอบฟาร์มใหญ่ๆ ที่แบบว่าแพร่พันธุ์น้องหมาขายน้องหมาโดยเฉพาะนะคะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าหมาเหล่านั้น
เกิดมาเพราะว่าเจ้าของอยากจะทำธุรกิจอย่างเดียวนะคะ
ฟาร์มที่เราได้ไอวี่มาเนี่ยจะเป็นฟาร์มบ้านนะคะ คือแบบเลี้ยงแบบเหมือนลูกอะ่ะ เหมือนคนในครอบครัว เหมือนว่าไม่ได้เลี้ยงแบบเพื่อขายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตอนนั้นน่ะน้องหมานะขาดตลาดมากๆเลยค่ะ ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ น้องหมาแบบไอวี่เนี่ยราคาพุ่งสูงสุดๆ ตัวแบบนี้นะคะก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ถึง สี่พัน ดอลลาร์ขึ้นไปเลยนะคะ หมาแบบไอวี่เนี่ย พี่ลี่เขาก็เลยหาจากรัฐอื่นนะคะ เขาก็ไปเจอฟาร์มค่ะ ที่มีรีวิวดีนะคะ มีเจ้าของเป็นผู้หญิงดูรักใคร่น้องหมาดีนะคะ อยู่ที่โอไฮโอค่ะ ทีนี้พี่ลี่เขาก็ติดต่อไปนะคะ แต่เวลาที่เราดูเว็บไซต์เนี่ยเขาจะให้คุณดูรู้หมดเลยนะคะว่าพ่อไอวี่ชื่ออะไร แม่ไอวี่ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่นะคะ น้องเห็นแล้วค่ะ พ่อไอวี่นะคะ เป็น Retriever นะคะ ยังหนุ่มยังหล่อหุ่นดี น่ารักสุดๆเลยค่ะ และส่วนแม่ก็เป็น Golden Doodle นะคะ สวยหุ่นเป๊ะ เสน่ห์แรงแม่ไอวี่อะค่ะ ทีนี้ก็รวมมิตรมานะคะ เป็นว่าไอวี่ เพราะว่าน้องหมาในเว็บไซต์เนี่ยเขาจะต้องมีบอกว่าเกิดที่ไหนพ่อแม่อะไรอายุเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้พี่ลี่เขาก็ติดต่อไปเรื่อยๆ แต่การที่คุณจะรับเลี้ยงเนี่ย คุณก็ต้องแบบว่าอยากเห็นกิริยาท่าทางของน้องหมานะคะ ว่าเป็นยังไง พี่ลี่เขาก็เลยถามให้ส่งวิดีโอมา โอ้โห พอแม่น้องเห็นไอวี่ครั้งแรกในวิดีโอที่เคลื่อนไหวนะ แม่น้องตกหลุมรักเลยค่ะ คือแบบอ้วนน่ะ เดี๋ยวแม่น้องจะขึ้นวิดีโอมาตอนนี้นะคะ แบบเหมือนลูกแกะเล็กๆอ่ะ น่ารักอ่ะ แล้วขนก็เป็นสีทอง แต่ตอนนี้ที่ขนอ่อนลงเนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่หมาเขาอายุ สี่ห้า เดือนนะคะ ขนตอนเป็นเบบี้เนี่ยจะหลุดไป และอันนี้จะเป็นขนจริงก็จะอ่อนลงค่ะ ก็ว่าทำไมไอวี่เปลี่ยนไปนะคะ และทีนี้ก็ค่ะมาต่อนะคะ แต่มันก็จะมีเว็บไซต์อีกหลายอย่างนะคะ ที่เป็นแบบว่า ฉ้อฉลน่ะเว็บไซต์หลอกลวงอะเพราะพี่ลี่เขาก็ติดต่อไปหลายที่นะคะบางที่เนี่ยมีน้องหมาน่ารักเยอะแยะเลยพอเราส่งอีเมลไปถามเขาว่าเออกรุณาส่งแบบวิดีโอมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าน้องหมามีลักษณะเป็นยังไงตัวจริงอย่างเงี้ยเขาก็เงียบไปเลยเขาก็ไม่ตอบเลยอย่างเงี้ยก็จะเป็นเว็บไซต์แบบว่าหลอกลวงหรือไม่ก็จะเป็นแบบว่าพวกนายหน้าเพราะว่าน้องหมาบางตัวเนี่ยก็ขายไปแล้วแต่เขาก็ยังเอารูปใส่เว็บไซต์ไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่จริงทีนี้เราก็พอเราได้ไอวี่มานะคะไอวี่นี่ก็ตกอยู่ในราคาประมาณ สองพันแปดร้อย นะคะตอนนั้นยังไม่ได้รวมค่าเครื่องบินเพราะว่าไอวี่เนี่ยเขาต้องแบบว่า ขึ้นเครื่องบินมาหาเราประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะเราจะใช้บริการของขนส่งสัตว์นะคะขึ้นเครื่องบินมาค่ะจากโอไฮโอพอมานึกอย่างนี้นะสงสารสุดหัวใจเลยค่ะเพราะว่าเขาอะต้องออกจากฟาร์มเขามานะคะเป็นเวลาหนึ่งวันล่วงหน้าก่อนแล้วก็มาอยู่ที่ airport อะตรงโซนที่เขาแบบเป็นสัตว์ขนส่งอะนะน่าสงสารแล้วตอนนั้นก็ยังเป็นลูกหมาอยู่เลยตอนนั้นเพิ่งอายุสามเดือนนะคะตอนแรกที่เรารู้จักเขาเนี่ยเขาอายุสองเดือนกว่าจะตกลงฉีดวัคซีนนู่นนี่นั่นเอกสารต่างๆเกี่ยวกับไอวี่นะคะตอนนั้นเขาก็เลยอายุสามเดือนแล้วค่ะพอถึงวันนัดปุ๊บโอนเงินเรียบร้อยนะคะรวมค่าขนส่งเบ็ดเสร็จก็ประมาณ สามพันสามร้อย นะคะไอวี่เนี่ยพอมาถึงพี่ลี่ก็ไปรับที่สนามบินที่เอ่อเบอร์แบงค์ค่ะพี่ลี่ไปคนเดียวนะคะวันนั้นตอนกลางคืนแต่เราไม่ได้บอกพี่ฟินพี่คายนะคะว่าวันนี้จะไปรับน้องหมามาเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟินพี่คายก็นอนหลับพอพี่ลี่มาถึงบ้านประมาณสี่ทุ่มกว่าค่ะจำได้เลยพอเจอไอวี่ครั้งแรกคือแบบน่ารักมากอะ่ะแล้วก็แบบซนเลยอะ่ะอายอยู่ห้านาทีไม่กล้าออกจากกรงมาห้านาทีจากนั้นก็ซนเหลียวแหลกเลยค่ะแล้วพี่ลี่นะเขาก็สงสารไอวี่แบบว่ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นน้องหมาพี่ลี่เขาก็เลยนอนกับไอวี่นะคะอยู่ประมาณ สองสาม เดือนค่ะเพื่อให้ไอวี่ชินนะคะนอนข้างล่างกับไอวี่เนี่ยค่ะและทีนี้นะคะพอพี่ฟินพี่ขายตื่นมาตอนเช้ามาเจอน้องหมาอยู่ข้างล่างคือแบบดีใจ ไอวี่นี่จู่โจมพี่ฟินพี่ฟินสู้ไม่ไหวเลย <laughs> จำได้ แต่แม่น้องนะคะก็ต้องมีการปรับตัวค่ะที่จะยอมรับมีน้องหมาที่บ้านนะคะกว่าจะปรับตัวได้นี่ก็เกือบสามเดือนเลยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนะเราก็ไม่ชินใช่ป่ะไอวี่นี่ก็เห่าแล้วก็ซนนะคะแล้วลูกหมาเนี่ยการที่เราจะดูแลเขาอะก็คือใหม่ๆเลยเขาจะฉี่นะคะประมาณ สองสาม ชั่วโมงครั้งเลยอะเพราะว่ากระเพาะอาหารของเขาเนี่ยยังเล็กอยู่ค่ะยังกลั้นไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็อึวันละประมาณ สี่ห้ารอบค่ะแต่ช่วงนั้นนะโชคดีที่ว่าพี่ลี่อ่ะเขาอยู่บ้านเขาจะเป็นคนดูแลไอวี่ตลอดเลยพี่ลี่อ่ะ แบบ potty train ไอวี่จนแบบสำเร็จเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแม่น้องไม่ว่างนะคะ แม่น้องก็ต้องดูพี่ฟินพี่คายค่ะ เรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ ถึงแม้เราจะมีคุณครูสอนพิเศษมาสอนก็เถอะค่ะ แต่เราก็ต้องเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะครูที่สอนพิเศษพี่ฟินพี่คายเนี่ยเขาชอบมาสายนะคะ และเดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะคะ แม่น้องจะมาเล่าเหตุการณ์คลิปแบบนี้นะคะว่า ตอนช่วงโควิดเนี่ยเราติดอะไรกันบ้างนะคะ เสียค่าใช้จ่ายกับครูสอนพิเศษไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่คลิปนี้ขอพูดเกี่ยวกับไอวี่ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ปรับตัวประมาณ สามสี่ เดือนค่ะ แต่ก็จริงๆอย่างที่พี่ลี่บอกนะคะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณมีน้องหมานะคะ คุณจะรักเขาหมดหัวใจค่ะ แล้วมันก็เป็นจริงอย่างนั้นด้วยค่ะ พอเราแบบอยู่กับไอวี่นานๆ สี่ห้า เดือนนะคะ ก็รู้สึกรักแล้วก็ผูกพันมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะไอวี่ก็เลยเป็นคู่แฝดของแม่น้องเลยค่ะ เช้ากลางวันเย็นทุกวันทั้งวันก็อยู่กับเราตลอด เพราะคนอื่นเขาก็ไปทำงานอย่างอื่นกันหมดแล้วนะคะ ก็เนี่ยนะคะเป็นประวัติโดยย่อของไอวี่ค่ะ กว่าจะได้เจอกันนะคะ บางทีนะคะแม่น้องก็อดคิดไม่ได้ค่ะ ว่าเราเนี่ยเคยทำบุญทำกุศลร่วมกันมานะคะ ก็เลยมาเจอกันค่ะ เพราะว่าไอวี่เนี่ยเขาอยู่ถึงโอไฮโอเลยนะคะ เรายังเจอได้เลยค่ะ แล้วก่อนที่แม่น้องจะตกลงมีน้องหมาเนี่ยนะคะ พี่ลี่เนี่ยเขาขอแม่น้องมาตั้ง หกเจ็ด เดือนก่อนหน้านั้นน่ะ แม่น้องก็ไม่เคย say yes เลยอะนี่พอไอวี่จุติมาบนโลกมนุษย์ปุ๊บ แม่น้องก็ say yes ทันทีเลยค่ะ ทำให้เราได้มาเจอกันนะ ถ้าตอนนั้นนะคะ แม่น้องใจอ่อนแล้วก็ say yes ไปตั้งนานแล้วนะคะ ไอวี่เนี่ยก็จะไม่ใช่เป็นหมาของแม่น้องค่ะ เห็นไหมทำบุญร่วมกันมา <laughs> เราเนี่ยเป็นลูกจ้างเขา เขาเนี่ยเป็นเจ้านายเรา เพราะเราต้องดูแลเขานะคะ อ๋อ นึกออกค่ะ แล้วขอแชร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่แม่น้องจะรับเลี้ยงน้องไอวี่เนี่ย พอเราได้วิดีโอมาใช่ไหมคะ แม่น้องก็เลยส่งไปให้คุณยายตุ๋ยดูที่เมืองไทยว่าจะเลี้ยงหมาแล้วนะ พอคุณยายตุ๋ยเห็นไอวี่ปุ๊บนะคะ ก็บอกว่า เฮ้ย หมาตัวนี้เป็นหมาที่ดีนะ ลักษณะดีเป็นหมาให้คุณค่ะ เพราะว่าเขาอะจะมีแบบว่า หางดอกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะไอวี่ตีนเด่น หางดอก หน้าด่างนะคะ เป็นแบบว่าสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าม้าศึก จะมีลักษณะอย่างเงี้ย แต่นี่ไม่ใช่ม้านะคะ นี่เป็นหมาศึกค่ะ <laughs> ดู ก็เลยอ๋อพอคุณยายตุ๋ยเห็นแล้วก็เซเยสด้วยแม่น้องก็ยิ่งแบบดีใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ขนเขาเปลี่ยนสีแล้วก็เลยไม่ค่อยเห็นขาวๆนะคะ เมื่อก่อนนะขาวบ๊วเลยค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ภาพขึ้นให้ดูนะคะ อูน่ารักมากๆเลยตอนเด็กๆอ่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังน่ารักอยู่ค่ะ เวลาไปที่ไหนนะ คนก็บอกอุ้ยน้องหมาเธอน่ารัก แต่จริงๆหมานะคะ ทุกตัวเลยเขาจะมีความน่ารักเป็นของเขาเองนะคะ มันจะมีอะไรที่พิเศษนะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ น่ารักหมดเลย เดี๋ยวนี้คลั่งหมาแล้ว <laughs> เมื่อก่อนไม่คลั่ง โอ้ แล้วกว่าแม่น้องจะทำใจเช็ดอึไอวี่ได้นะ สี่ห้าเดือนเลยอะ เพราะรู้สึกว่ามันเหม็น แต่เดี๋ยวนี้เช็ดจนชินเลยค่ะ ไม่รู้สึกอะไรแล้วนะคะ รู้สึกว่าเวลาเช็ดแล้วมันอุ่นๆดีที่มือ <laughs> เพราะว่าเราจะมี แบบ อะไรอะถุงถุงอะแล้วมันก็จะอุ่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผูกจึ๊บทิ้งถังขยะปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Wow.
แล้วส่วนต่อไปนะคะที่แม่น้องจะพูดก็คือเกี่ยวกับว่าวิธีทำหมันน้องหมานะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่ะ นี่เลยค่ะที่จะมาเฉลยนะคะ ว่าทำไมใส่หมวกกันน็อกค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเอาน้องไอวี่นะคะ ไปทำหมันมาค่ะ หมาที่นี่ทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ ก็ต้องทำหมันค่ะ และส่วนใหญ่นะคะ เขาจะทำหมันน้องหมานะคะ ตอนอายุ แปด เดือนถึง หนึ่ง ขวบนะคะ ไอวี่นี่ถือว่าทำช้านะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเกือบจะสองขวบแล้วค่ะ เพิ่งจะเอาไปทำนะคะ และวิธีการเตรียมตัวนะคะ ที่จะเอาน้องหมาไปทำหมันนะคะ ก็คือ หนึ่ง ตังค่ะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ก็คือหลังจากหกโมงเย็นนะคะไปแล้ว น้องหมาไม่สามารถดื่มน้ำดื่มอาหารอะไรได้เลยนะคะ ต้องให้ท้องว่างค่ะ เหมือนกับคนที่จะไปผ่าตัดนะคะ และทีนี้เราก็นัด คุณหมอเขาก็จะนัดช่วงเช้า พอแปดโมงเช้านะคะ แม่น้องก็จะเป็นคนส่งไอวี่ไปหาหมอค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าให้มารับอีกทีตอนสี่โมงเย็นนะคะ และทีนี้เวลาเราเอาไปเนี่ย เขาก็จะมีใบกระดาษนะคะ ว่าคุณยินยอมพร้อมใจให้ทำหมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ อย่างเช่นว่า คุณอยากให้เราทำความสะอาดหูให้น้องหมาไหม ก็จะจ่ายเงินเพิ่ม สี่สิบห้า ดอล โอ้โห แม่น้องไม่ได้ติ๊กค่ะ แล้วก็อยากได้ของเล่นอยากได้ขนมอะไรไหม แม่น้องก็ไม่ได้ติ๊กนะคะ แค่ทำหมันอย่างเดียวค่ะ แต่โชคดีตรงที่ว่าตอนแรกอะคุณหมอเขาบอกว่าถ้าทำหมันไอวี่เนี่ยจะต้องจ่าย หกร้อย ดอลค่ะ แต่ทีนี้พอเราจ่ายเงินจริงนะคะ เราจ่ายไปแค่ สี่ร้อย ค่ะ เขาลดราคาให้ยังไงแม่น้องก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วสิ่งที่เขาให้เรามาก็คือยาแก้อักเสบนะคะ ประมาณ สิบ เม็ดค่ะ ทานพร้อมอาหารอะไรอย่างเงี้ย แต่โชคดีมากๆเลยอะ ตอนที่ไปรับไอวี่อะ แม่น้องไม่ได้เป็นคนไปรับเองนะคะ พี่ลี่เป็นคนไปรับค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ แม่น้องเอาไอวี่กลับมาไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาอะยังสลึมสลือกับยาสลบอยู่นะคะ พี่ลี่ต้องอุ้มไอวี่ขึ้นรถกลับมาบ้านเลยค่ะ แล้วพอมาถึงบ้านนะ แม่น้องตกใจมากเลยอะ คือแบบเขาขยับตัวไม่ได้นะ แล้วก็หูเปียกนะ สะเงาะสะแงะ แล้วก็อย่างเงี้ย สะเงาะสะแงะอย่างนี้นะคะ ประมาณแบบตั้งแต่กลับมา สี่ห้าโมงเย็นนะ จนถึงตอนกลางคืน แล้วก็เช้าอีกวันหนึ่ง ไม่ดื่มน้ำไม่ทานอาหารเลยหลับเพลียอย่างเงี้ยค่ะ พออีกวันหนึ่งอ่ะ เพิ่งจะเริ่มขยับตัวได้นะคะ คือสงสารมากๆเลยอ่ะ และไอ้หมวกกันน็อกอย่างนี้นะคะ เขาก็ให้ใส่ไว้เพื่อว่า จะได้ไม่ให้เลียแผลที่ขานี่ ที่เขาแบบว่าฉีดอะไรนะ น้ำเกลือ แล้วก็ไม่ให้ไปเลียแผลที่ท้องนะคะ ที่ทำการผ่าตัด แผลของไอวี่เนี่ย ก็จะทากาวไว้เฉยๆค่ะ ใส่นี่สองอาทิตย์ และทีนี้นะคะเราก็แบบไม่ชินไงที่เขาต้องมีอย่างเงี้ยมันก็ดูเกะกะแล้วเขาก็กินอะไรไม่ถนัดและที่สำคัญที่สุดนะไอ้นี่มันคมเวลาไอวี่เขาหายมึนหัวแล้วนะคะเขาก็มาชนเรามาอะไรอย่างเงี้ยเจ็บกันทั้งบ้านเลยค่ะทีนี้พี่ลี่เขาก็เลยปรึกษาเพื่อนถามเพื่อนเขาที่มีน้องหมาเขาก็เลยให้ไปซื้อชุดแบบนี้มาค่ะชุดละหกร้อยนะคะเพราะว่าชุดแบบนี้มันจะรัดแน่นแล้วก็ไอวี่อ่ะก็ไม่สามารถที่จะเลียแผลได้เราก็เลยใส่ชุดแบบนี้ให้เขานะคะแล้วทีนี้พอใส่ไปสองสามวันรู้สึกว่าไอวี่เขาก็รำคาญเราก็เลยใส่บ้างถอดบ้างนะคะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะพี่ลี่เขาสงสารไอวี่นะคะก็เลยถอดไอหัวเนี่ยให้เขาแป๊บหนึ่งเชื่อปะคะลิ้นเขานะคมมากๆเลยอะเลียแผลตรงนี้นะแดงแจ๋เลยค่ะแล้วก็เลียท้องตรงแผลนะคะแดงเหมือนกันค่ะเราก็เลยต้องกลับมาใส่หัวแบบนี้ให้เขาตลอดเวลาห้ามสงสารเขาเลยค่ะไม่อย่างนั้นนะคะถ้าแผลไม่หายแผลติดเชื้อนะคะจะเป็นอะไรที่ลำบากกว่าเดิมค่ะแล้วพี่ลี่เขาก็เลยไปซื้อยานะคะเพื่อทาแผลให้น้องหมามาค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็ผ้าพันแผลนี่อย่างนี้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ไอวี่ค่ะเลียแผลและตอนนี้นะคะก็เหลืออีกประมาณสามวันค่ะก็จะถอดหมวกกันน็อกอย่างนี้ออกได้แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นไทยอย่างสมบูรณ์ใช่ไหมลูกก็จะได้ไม่ต้องรำคาญแต่ช่วงนี้นะคะเขาก็ไม่ค่อยอยากเดินที่ปาร์คค่ะเหมือนเขาไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วแม่น้องก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะตอนที่เราได้น้องไอวี่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ปีกว่าแล้วใช่ไหมคะแต่เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ยแม่น้องไปเจอเพื่อนที่ปาร์คมานะคะเขาเพิ่งได้น้องหมามาใหม่เหมือนกันเป็นแบบไอวี่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจะเป็นแบบว่ารุ่นใหญ่นะคะหมาพันธุ์แบบไอวี่เนี่ยจะมีแบบตัวเล็กตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่แต่ของไอวี่นี่จะเป็นระดับตัวกลางนะคะแต่ที่แม่น้องไปเจอของเพื่อนเนี่ยเขาจะไปรับเลี้ยงตัวใหญ่มาค่ะตอนนี้เราก็เลยสืบทราบว่าน้องหมานะคะไม่ขาดตลาดแล้วค่ะแล้วก็ฟาร์มที่นี่นะคะที่ไม่ไกลจากบ้านเรามากนะคะตอนนี้เขาก็มีหมาแบบน้องไอวี่เยอะเลยค่ะราคามันก็เลยตกลงนะคะอยู่ที่ตัวละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ แล้วก็แถมวัคซีนแถมขนมแถมอาหารแล้วก็แถมชิปที่อยู่ในร่างกายด้วยว่าที่แบบเวลาที่น้องหมาหายตัวไปแล้วเรามากดในคอมพิวเตอร์เพื่อตามหาน้องหมาเนี่ย เขาแถมฟรีมาด้วยเลยค่ะตอนนี้หมาราคา ต่ำลงมาแล้วนะคะแต่ช่วงที่เราซื้อตอนนั้นนะหมาขาดตลาดมากเลยค่ะเพราะเป็นช่วงโควิดใหม่ๆเด็กๆอยู่บ้านกันเยอะนะคะคุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยซื้อน้องหมาเป็นของให้ลูกไว้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้เห็นมาช่วงจังหวะชีวิตก็ ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ช่างมันเถอะค่ะไม่มีอะไรที่เราเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะเพราะว่าเราทำบุญกับเขามาเราก็ต้องได้เขามาครอบครองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับน้องหมาราคาตกค่ะตอนนี้ค่ะเราก็เลยเพิ่งรู้นะคะว่าน้องหมาเนี่ยก็มีช่วงราคาขึ้นราคาลงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้ละค่ะ และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดค่ะของคลิปของเราในวันนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับน้องไอวี่ค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามค่ะ ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยก็ดีค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ และแม่น้องก็จะทิ้งคลิปร่วมสนุกกับทางช่องนะคะ ไว้ที่หัวมุมด้านขวาตรงนี้ค่ะ
Dogs aren't our whole life, but they make our lives whole.
จริงๆ แล้วน้องหมาไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างหรอก แต่โลกใบนี้ของฉันมันถูกเติมเต็มด้วยเจ้าตัวนี้
ขอบคุณที่รับชมและติดตาม We love Ivy, the puppy.
เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ